สรุปข่าวหุ้นนะวันนี้ NYT โบรกแนะซื้อรับผลบวกจากทาง อี วี นะครับมาไทยพร้อมลุ้นกำไร คิว สาม ตัวดี NYT นะครับมีข่าวเกือบทุกอาทิตย์แหละก็กำไรดีจริงๆครับปีหกหกเนี่ยกำไรมาเรียกว่า ใกล้เคียงกับปีหกสอง หกเอ็ด หกคือคือกลับมาใกล้เคียงเดิมหรือในมองในมุมปันผลเนี่ยก็อาจจะมีปันผลอยู่ในระดับประมาณสัก เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเทียบกับของเดิมนะไม่ใช่เทียบกับตอนนี้ซึ่งตอนนี้ปันผลมันยังน้อยอยู่เนื่องจากว่าตัวบริษัทเองเขาจ่ายปันผล นี่นะครับปีละหนึ่งครั้งของเดิมเนี่ยมัน ศูนย์จุดสอง พอของเดิมมาคำนวณเลยมันเลยน้อยครับน้อยก็คือ สี่จุดหกหก แต่ถ้าเอา ศูนย์จุดห้า มาคำนวณเนี่ยคือเป็นหนังอีกม้วนหนึ่งนะ มันต้องห้ามันต้องหกมันต้องอะไรขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นอยู่ปีนี้เป็นอย่างไรเราก็มองว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์จากทาง อี วี เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นด้วยเนื่องจากว่ามีการเข้ามาลงทุนใน ประเทศไทยเยอะนะครับสำหรับกลุ่มที่ ผลิตรถยนต์ อี วี ภายในประเทศเพื่อการขายในประเทศแล้วก็ส่งออก ข่าวต่อไปนะครับ global global ก็โบกชี้ว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะดูจาก พี อี ของตัวธุรกิจก็เคยสูงสุดประมาณ สี่สิบ กว่านี้ไล่สโลปลงมาเหลือประมาณสัก สามสิบ ก็มาพร้อมกับราคาหุ้นที่ลดลงนั่นแหละนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับตัวบริษัทก็คือยอดขายในช่วงปีก่อนๆเนี่ยดีเนื่องจากว่า margin หรืออัตรากำไรของเหล็กดีนะครับต่อมาก็เจอเรื่องของ margin เหล็กเนี่ยที่ปรับตัวลดลงทำให้ขาดทุน stock ด้วยไม่ใช่ขาดทุนหรอกก็ยังกำไรแหละแต่ว่ากำไรน้อยกว่าเดิมนะครับ แล้วทีนี้ภาพพวกนี้น่าจะผ่านไปแล้วนะครับก็น่าจะมีโอกาสดีขึ้นจากความมั่นใจของนักธุรกิจต่างๆที่กลับเข้ามาลงทุนมากขึ้นมีรัฐบาลใหม่นะครับมีนโยบายที่สนับสนุนและก็กระตุ้นตลาด ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจะกลับตัวได้ดีนะครับสำหรับตัว global วัดดูแล้วเนี่ยถ้าหากท่านมองด้วยตาเปล่านะครับยังไงยังไงนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยดูแล้วกำไรน่าจะเกินปีหกสาม หกสอง หกหนึ่งนะก็ถือว่าน่าจะมาในจุดที่ฟื้นตัวได้ดีนะครับสำหรับตัว global ข่าวต่อไปนะครับ WICE จัดหุ้น ไอ พี โอ ให้กับ คนที่ถือหุ้นไว้ทุกคนนะครับที่ถือหุ้นจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเอาไปลองเช็คกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว WICE เองนะครับในช่วงปีหกสี่ หกห้าก็กำไรดีนะเนื่องจากว่าค่าขนส่งค่าระวางเรือต่างๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแน่ๆที่ปีหกหกกำไรนะครับครึ่งปีเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าล้านก็มองว่าเต็มปีอาจจะไปได้ถึงประมาณสักสี่ร้อยล้านได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เรียกว่าน่าจะกลับไปเอาขออภัยครับน่าจะกลับไปอยู่มาสักสองร้อยกว่าล้านเรียกว่าถือว่าดีนะถ้าเทียบกับปีหกสามน่าจะเป็นการฟื้นตัวดูจากเรื่องของตัวเงินปันผลนะครับเพื่อนๆครับยิวเขาจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ ห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าน่าจะจ่ายได้ยากนะเนื่องจากว่าเป็นกำไรเก่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือท่านที่ถือหุ้นไว้จะได้หุ้นลูกก็คือ อี ที แอล เป็นบริษัทขนส่งข้ามพรมแดน ก็เชื่อว่าตัวบริษัทนี้เดี๋ยวเขาจะใช้เงินระดมทุน ไปในการใช้คืนหนี้นะครับที่ขยายธุรกิจมาแล้วก็เอาเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับไปขยายตัวธุรกิจตู้คอนเทนเนอร์รถขนส่งข้ามพรมแดนเนี่ยเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน ใครอยากได้ตัวนี้ก็เก็บไว้ไว้นะก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งไว้นะจ๊ะ แต่จะใช้เงินเพิ่มทุนเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ทราบเหมือนกันในรายละเอียดข่าวยังไม่ได้บอก ข่าวต่อไปนะครับก็มาถึงหุ้นตัว JMT บ้างนะครับสำหรับตัว JMT เนี่ยก็มองว่า กำไรปีนี้น่าจะโตได้ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะก็ถ้าดูจากภาพในอดีตนะครับกำไรของตัว JMT เนี่ยก็เห็นภาพการ เติบโตต่อเนื่องอยู่แล้วฉะนั้นถ้าจะโตต่อจากนี้ไปอีกประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าน่าเป็นเรื่องไม่แปลกอะไรนะเนื่องจากปริมาณการซื้อหนี้นะครับยังเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็หนี้เสียนะครับเทียบกับตัว จี ดี พี เนี่ยมากถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัวหนี้ที่อยู่ในขั้นวิกฤตเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเลยทีเดียวนะครับก็เชื่อว่าตัวบริษัทเองก็ยังมีศักยภาพในการที่จะเก็บหนี้เข้ามาเพิ่มได้ในอนาคตอีกนะแล้วก็การรับรู้แต่ละอย่างของตัว JMT ก็จะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับลักษณะของการตัดบัญชีจะเป็นลักษณะเหมือนกับการตัดตาม ไอ อาร์ อาร์ แต่ว่าโดยความเป็นจริงอาจจะตัดครบแล้วก็ได้แต่ทางบัญชีอาจจะรับรู้ได้ไม่เต็มก็มีความกังวลใจก่อนหน้านี้ พี อี จึงปรับตัวลดลงมานะครับจากประมาณ เจ็ดสิบ เหลือประมาณสัก สามสิบสี่ เท่าก็ ยังเป็นอะไรที่ยังสามารถเห็นการเติบโตของกำไรได้ก็พ่วงไปถึง เจ มาร์ท ด้วยนะครับที่รับกำไรจาก JMT โดยตรงเพราะว่าเป็นบริษัทลูก ข่าวต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวของ CAZ จ้องโกยงานโรงไฟฟ้า backlog แน่นประมาณ สี่พัน กว่าล้าน ตัว CAZ เองเนี่ยที่ผ่านมากำไรของบริษัทก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ปี หกห้า เนี่ยมันดีมากจนทำให้ปี หกหก เนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับจะสังเกตว่าในช่วงปี หกห้า เนี่ยกำไรของตัวบริษัทโดดเด่นราคาหุ้นก็โดดเด้งเหมือนกันขึ้นไปเกือบเกือบแปดบาทตอนนี้ราคาลงมานะครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยบวกที่จะทำให้กำไรเอ่อเพิ่มขึ้นก็คงเป็นงานใน backlog แล้วก็คงเป็นเรื่องของเงินปันผลแหละที่ทำให้ความมั่นใจของตลาดยังสามารถอยู่ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ราคากลับขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดแปด บาทเนี่ยอาจจะต้องอาศัยกำไรใหม่ๆหรืออะไรที่แบบเป็นสิ่งใหม่เซอร์ไพรส์ใหม่ๆซึ่งตอนนี้ CAZ ยังไม่สามารถทำให้ได้ก็มองเรื่องของเกินการกินเงินปันผลไปก่อนแต่ว่ายอมรับข้อหนึ่งก็คือ backlog เขาเยอะจริงๆครับ ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของตัว ดี อาร์ ที แย้มยอดขาย คิว สาม แกร่งนะ เล็งขยับราคาดัน margin แต่ว่าเรื่องของการขยับราคาอาจจะไม่ช่วยดัน margin ได้มากเท่าไหร่นักถ้าเทียบกับความพยายามในการลดต้นทุนของตัว ดี อาร์ ที เองนะครับก็ทำได้ดีกว่านะกำไรที่ผ่านมาก็ถือว่าเลี้ยงตัวไว้ได้ดีอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าร้อย เจ็ดสิบ ล้าน ห้าร้อยหกสิบ ล้านโดยประมาณ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับเรามองกันที่เงินปันผลดีกว่านะยิวมันอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็อยู่อย่างนี้มานานแล้วด้วยเหมือนกันก็แสดงว่าตลาดมีความพึงพอใจนะครับแล้วก็สามารถคงราคาหุ้นไว้ที่ราคาประมาณสัก เจ็ดแปด บาทได้นะต่อเนื่องล่าสุดเนี่ย ก็เรียกว่าราคาอยู่ประมาณแปดบาทไม่ลงเลยนะทั้งที่ผลการดำเนินงานก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับเรียกว่าเป็นหุ้นมหาชนที่คาดหวังเงินปันผลเป็นหลักเลยยิวประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กับราคาประมาณ แปดบาทยี่สิบ ทุกคนก็ยังชอบนะครับหุ้นตัวนี้อยู่ จับไว้ไม่ปล่อยเลยทีเดียว ข่าวต่อไป iLink นะครับโบรกคาดว่าจะลงนามที่ เกาะสมุยนะครับช้ากว่าเดิมก็คือเป็นโครงการสายไฟเบอร์ใต้น้ำเนื่องจากว่าไปติดเรื่องของการ รอการแต่งตั้งนะครับคณะกรรมการบอร์ดกฟผ.นะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเขาคาดว่าน่าจะมีการตั้งเสร็จในช่วงไตรมาสที่สี่แต่ว่าใน backlog ของตัว ไอลิงเองเอาตรงๆนะกำไรปีนี้ยังไงก็ดีกว่าปี หกสี่ หกห้า หกหก นะครับและจากที่ผมไป Company Visit มา ก็พบว่าตัวบริษัทเองเนี่ยมีความต้องการที่จะลดต้นทุนอย่างต่อเนื่องรวมถึงมียอดขายใหม่ๆที่เกิดจาก ตัวโซล่านะครับหรือสายไฟเบอร์โซล่าที่ทำเกี่ยวกับข้องกับตัวโซลาร์เซลล์นั่นแหละในสายที่ ชื่อว่าลิงก์นะครับเป็นสายหลักของตัวธุรกิจแล้วก็สายไฟเบอร์ลิงก์ที่ขายกัน ในตามอาคารต่างๆก็เป็นสินค้าที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมียอดขายเติบโตมาโดยตลอดนะครับฉะนั้น ตัวบริษัทเองนะครับถึงแม้จะมีงานที่ล่าช้าไปบ้างแต่ด้วย สถานะกำไรที่ผ่านมาคาดว่าปีนี้ก็น่าจะตามเป้านะที่เหลือก็คือน่าจะไปรับรู้รายได้ในปี หกเจ็ด สำหรับงานซับมารีนนะ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวของหาญหาญ Engineering หาญระบบดับเพลิงนะครับพอต ดันเล็ง backlog ชนประมาณห้าร้อยล้านก็สำหรับตัว หาญหรือหาญ Engineering เป็นตัวธุรกิจที่ไปได้เรื่อยๆนะครับในกำไรปีนี้คาดว่าน่าจะกลับมาอยู่ในทรงเข้ารูปเข้ารอย คือประมาณ หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง เนี่ยปี หกหก นี้น่าจะกลับมาใกล้เคียงเดิมได้แล้ว ถ้าพิจารณาจากตรงนี้นะครับมองที่เงินปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีในปีนี้และปีหน้านะครับบริษัทเองก็เดินหน้าเข้าประมูลงานต่อเนื่องเขามีงานที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ก็มองว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้แล้วก็มีผลการดำเนินงานเนี่ยที่เติบโตต่อจากนี้ไปได้อย่างต่อเนื่องสำหรับตัวบริษัทเองนะครับเขาก็บอกว่าก็ได้ความมั่นอกมั่นใจนะครับในภาคตัวธุรกิจที่เห็นแนวทางการเติบโตมาจากการลงทุนนะครับของภาคธุรกิจต่างๆที่มีความมั่นใจจากภาครัฐเองก็ดีนะครับจากสถานการณ์ต่างๆการท่องเที่ยวเองก็ดีก็เชื่อว่าตัวบริษัทเองก็มีโอกาสในตลาดเช่นกันมาถึงข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวของกลุ่มทาง Finance ส่องไฟแนนซ์นะครับปัจจัยบวกเนี่ยเริ่มกลับมาในข่าวเนี่ยเขาพูดถึงหุ้นอยู่สองตัวนะครับก็คือมีสวัสด์แล้วก็มี เอ็ม ที ซี ก็มาดูสวัสด์ละกันนะครับก็สังเกตนะครับสวัสด์เนี่ยถ้าเทียบกับหลายๆบริษัทนะครับตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปีหกห้าซึ่งจริงๆเป็นช่วงที่มีโควิดแล้วหลายบริษัทมีการตั้งสำรองสูงก็ไม่เว้นแม้แต่สวัสด์นะที่ตั้งสำรองสูงแต่ มันไม่ได้สูงขนาดสร้างปัญหาให้กับตัวธุรกิจนะครับถ้าลองสังเกตดูว่ากำไรของบริษัทเนี่ยเติบโต อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงปีหกหกเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับพอร์ตลูกหนี้ที่เติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนี้เสียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะมีพอร์ตลูกหนี้เติบโตจากรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเขาก็มองว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยมีความ หมายมั่นปั้นมือที่อยากจะช่วยเหลือภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดแบ่งเบาภาระเรื่องของต้นทุนพลังงานแล้วก็เรื่องของ ต้นทุนในการใช้ชีวิตต่างๆโดยการให้นะครับ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเขาเรียกเงินสกุลดิจิตอลนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะช่วยให้ภาระในการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยลดลงไปแล้วก็ทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตของตัวดีขึ้นก็เรียกว่าน่าจะมีโอกาสในการที่จะเอาเงินนะครับหลายๆอย่างนะหลายๆส่วนเนี่ยมา เอ่อเขาเรียกว่าคืนด้วยนะครับดังนั้นการบันทึกหนี้เสียก็อาจจะลดลงรวมถึงการเปิดพอร์ตหนี้ใหม่ๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยในอนาคตราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงจากความคาดหวังต่างๆในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นความกังวลใจนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปรับเกณฑ์ใหม่ดอกเบี้ยขาขึ้นอะไรก็ดีนะครับแต่ว่ากำไรของบริษัทนะครับไม่ได้ชี้ไปในทางนั้นเลยกลับกันนะครับกำไรของบริษัทยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นฉะนั้นก็มองได้ว่าการบริหารจัดการของตัวธุรกิจก็ถือว่าทำได้ดี ก็มองไปยาวๆนะครับปันผลของสวัสดิ์อยู่ประมาณสัก สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มองว่าประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยก็จะดูน่าสนใจทีเดียว ก็จบไปสำหรับการสรุปข่าวหุ้นวันนี้นะครับขอบคุณครับ